ในสังคมไทยอะค่ะจะรักลูกแบบตั้งความหวังมากๆเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้บางครั้งแล้วมันถูกเปลี่ยนผันเป็นการบังคับและกดดันมากเกินไปแต่ไม่เคยได้ชื่นชมลูกถึงสิ่งที่ลูกได้พยายามทำลงไปรวมถึงไม่เคยสอบถามด้วยว่าตัวลูกเองอะชอบหรือไม่ชอบอะไรมีแต่บั่นทอนจิตใจโตขึ้นมาลูกอยากทำอะไรลูกมีความสุขกับการทำอะไรคำถามเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในครอบครัวจะบอกว่าวัยรุ่นมันเป็นวัยที่สำคัญมากๆเลยที่เขากำลังพัฒนาในหลายๆอย่างแล้วถ้ายิ่งพ่อแม่ไม่ให้อิสระเขาในการคิดหรือว่าตัดสินใจได้ด้วยตัวเองรวมไปถึงไม่เคยสนับสนุนเขาเลยในสิ่งที่เขาอยากจะทำหรือในสิ่งที่เขาอยากจะเป็นหรือครอบครัวก็มักจะใส่ความกดดันความคาดหวังตั้งแต่เด็กจนโตจนเกิดเป็นข้อสงสัยในตัวเองว่าเอ๊ะตกลงพ่อแม่เนี่ยรักเขาหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วพ่อแม่รักตัวเองกันแน่ถึงอยากให้ทำตามความคาดหวังตรงนั้นในมุมของพ่อแม่อีฟมองว่าพ่อแม่อาจจะทำไปเพราะความเป็นห่วงอนาคตของลูกก็เลยแบบสร้างความคาดหวังความกดดันตรงนั้นไว้ก่อนเพื่อที่ลูกจะได้แบบอยู่ในกรอบอยู่ในลู่แล้วเดินไปตามพ่อแม่ได้วางไว้จะได้ประสบความสำเร็จอย่างที่พ่อแม่คาดหวังไว้แต่ในขณะเดียวกันที่เขาวางความกดดันและความคาดหวังตรงนั้นไว้บางทีเขาอาจจะไม่เคยเปิดพื้นที่รับฟังหรือไม่เคยเปิดคำถามขึ้นมาได้ซ้ำว่าลูกชอบหรือไม่ชอบกับสิ่งที่เขาให้ทำแบบนั้นแต่ในตัวผู้ปกครองหลายๆคนเองก็คงอยากจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดในมุมของตัวเองใช่ไหมล่ะคะบางทีก็อาจจะมองว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันคือความถูกต้องที่สุดแล้วมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแต่อย่าลืมนะคะว่าดีที่สุดสำหรับเราอาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับลูกเราก็ได้แล้วผู้ปกครองหลายๆคนก็มองว่าการด่าทอการบั่นทอนจิตใจมันคือวิธีการที่ถูกต้องเพราะมันจะทำให้ลูกได้รับบทเรียนอยู่สม่ำเสมอซึ่งสิ่งเหล่านั้นส่งผลกระทบมากมายเลยค่ะในด้านลบต่อเด็กลูกเองก็อาจจะคิดว่าหรือฉันยังดีไม่พอนะฉันต้องเก่งกว่านี้หรือเปล่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถเข้าไปกระทบอารมณ์และความรู้สึกของเด็กได้มากเลยทีเดียวละค่ะสิ่งที่เขาน่าจะอยากได้มากกว่าก็คือคำชมหรือกำลังใจไม่ใช่การด่าทอหรือการบั่นทอนกำลังใจที่มันเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าเราก็คงทำอะไรไปแล้วเรายิ่งโดนด่าหนักมากกว่าที่เราควรจะได้รับบางทีมันก็จะทำให้พฤติกรรมบางอย่างเนี่ยมันก็ถดถอยลงไปได้อะไรที่เคยอยากทำมันก็อาจจะไม่อยากทำแล้วก็ได้